สวัสดีค่ะ วันนี้พาลูกค้ามาดูเป็นอาณาจักรรถตู้นะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่ามีให้เลือกมากกว่า 10 คันนะคะ เป็นรถตู้คอมมูเตอร์นะคะ เริ่มต้นปี 2017 นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 799,000 บาท คนซื้อเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์เลย ฟรีค่าจัดค่าโอนไปเลยนะคะคุณลูกค้ารถตู้คอมมูเตอร์เนี่ยเรามีไฟแนนซ์ที่สามารถนำไปทำป้ายเหลืองได้นะคะคุณลูกค้านะรถครอบครัวเราก็มีนะคะ เป็น Toyota Fortuner นะคะลูกค้า Hyundai นะคะ Sienna Innova นะคะ Hyundai แล้วก็จะมี 3 คันนะคะ สีดำสีบรอนซ์2คันนะคะคุณลูกค้ารถนี่จอดเรียงเป็นตับๆนะคะ บอกเลยว่า แล้วก็ตอนนี้มีสีน้ำตาลเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ลูกค้าดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นรีวิวแยกเนาะนี่นะคะฮุนไดบอกเลยว่าสวยทุกคัน VIP ทุกคันนะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังไม่เสียดายแน่นอนนะคะ รถรุ่นอื่นๆเราก็มีนะนี่ดูรถตู้เยอะมากๆนะคะคุณลูกค้าเรียงกันเป็นตับๆนะคะ เรารับประกันทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ร้านอยู่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกนะคะ ถ้าสนใจก็อย่าลืมแวะกันเข้ามาชมรถนะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ เรายังมีโปรขับฟรี 45 วันถึง 90 วันด้วยนะคะ เบอร์โทรนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ 0619703898 นะคะ ราคาเราเริ่มต้นที่ 1,079,000 นะคะฮุนไดเป็นคันสีดำนะคะ แล้วก็จะเป็น 1,260,000 นะคะ แล้วก็ 1,220,000 บาทนะคะ เรียงกันมาตามนี้เลย Fortuner ก็มีเยอะนะคะ นี่กระบะ4ประตูก็มี Mu X Mu 7 มีหมดเลยนะคะคุณลูกค้า ถ้าไม่อยากเสียโอกาสในการที่จะดูรถสวยนะคะ ก็อย่าลืมร้านเรานะคะ ปฏิพัฒน์ออโต้ค่ะ